กลับกลับมา หยิบล้านกันต่อทางช่อง AHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันตามตัวแตก <laughs> ไงใบเขียวโอ้สุดยอดด้วยตามตัวแตกที่ลาวนะแล้วก็ล็อกเป้าก็ตามเป้าหมายนะว่าไปตามนั้นนี่คือสุดยอดของวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยจริงๆนะโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จตุรงโชคเบญจโลกธาตุโอ้โหพยากรณ์เรื่องของตัวเลขนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากท่านใดที่ได้เรียนรู้ไปเมื่อวานนี่ก็โอ้สุดยอดนะเป็นไงล่ะถามปุ๊บมาปั๊บ <laughs> โอ้สุดยอดจริงๆอ้าวนี่คือช่อง AHi Channel คือลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู้จตุรงโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นไปเจนความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยชัดๆจะไป <laughs> ว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้เอ้า วันนี้ก็กลับมาไม่พูดอะไรมากนะก็ว่ากันไปเลยนะเอาขึ้นมาให้ท่านเลยแล้วกันก็ไม่อะไรแหละส่วนท่านใดที่อยากจะได้หนังสือก็สั่งไปนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์อ่าเมื่อวานนี้ก็บอกแล้วว่าหนังสือนี่สุดยอดมากวันนี้เป็นไงเต็มเต็มนะเต็มเต็มนะในหนังสือนั่นแหละในวันเสาร์นั่นแหละท่านไปดูนะโอ้เต็มเต็มตั้งแต่เช้าแล้วใครรู้ก่อนก็ได้ก่อนรู้รู้ตอนไหนได้ตอนนั้นนะครับของเรานะเพราะว่าสื่อว่าสุดยอดมากอ้าวสั่งไปนะหนังสือศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์มีโปรโมชั่นให้พิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับ นะก็ว่านไปตามนั้นเลยว่ามาตามนี้นะสุดยอดมากส่วนท่านใดที่สั่งไปแล้วยังไม่ได้หนังสือนะก็แจ้งที่อยู่ไปด่วนๆเลยนะครับด่วนๆไปเลยจะได้จัดการส่งให้ท่านให้เรียบร้อยนะครับว่านไปตามนั้นนะครับส่วนท่านใดที่จะสั่งต่อก็สั่งได้นะคนสั่งที่ต้องอาจะได้เปรียบคนอื่นนิดหน่อยเพราะว่าผมจะเพิ่มเติมเนื้อหาเข้าไปนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวรหัสลับศูนย์ศูนย์เจ็ดนะรหัสลับศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยใส่เข้าไปเลย <laughs> สุดยอดอ้าวกลับมาวันนี้เลยแล้วกันไม่ว่าอะไรวันที่แปดอ่าวันที่แปด November November <laughs> พฤศจิกายนนะอ้าวกลับมาตามนั้นเราก็ผูกดวงนะโดยหลักของเราก็ใช้โหราศาสตร์เลยใช่ไหมเราก็ผูกดวงนะ ผูกดวงแล้วก็ได้ตามนี้แหละครับก็ว่าไปตามนั้นนะอ่าผูกดวงก็คือท่านว่าตามนี้ก่อนสายหวานยาวนะสายหวานยาวนี่คือสายประจำอยู่แล้วสายประทูนี่ถึงไม่มีปัญหาเลยได้ตังค์แน่นอนชัดเจนมากนะแต่หวานยาวท่านก็ต้องลงทุนนิดหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอ๊ะท่านอยากได้หวานยาวต้องไปเปิดหนังสือสิหนังสือวันเสาร์มีอะไรบ้างนะมันจะมีอยู่ในชุดก็ดึงดึงดึงมันออกมีมีอะไรบ้างล่ะอ่ามีอะไรบ้างถ้าก็ดึงมันออกมามีอะไรบ้างอยู่ตรงนั้นก็ดึงออกมาแล้วก็ชัดมันจะเหลือไม่กี่ชุดไม่กี่คู่เองเลยนะเหลือไม่กี่ชุดไม่กี่คู่เองเพราะฉะนั้นก็นี่คือตามหลักเลยแล้วพอดึงออกมาปุ๊บท่านก็ไปเข้าตัวรหัสลับฟ้ารหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่ะนะรหัสอ่ารหัสฟ้าคือรหัสลับศูนย์ศูนย์เจ็ดท่านก็ยิงได้น้อยใหญ่เลยแต่ถ้าจริงท่านมองจากตัวนี้ปุ๊บแต่รหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดจะเหลือไม่เท่าไหร่นะเหลือไม่เท่าไหร่เลยและโดยเฉพาะท่านก็ดูสิว่าวันนี้สี่กับเก้าทำเราได้ตังค์ ไอ เอส ก็สองเก้าหกนั่นก็จัดตามระบบก็ไม่มีอะไรครับมี สี่สอง สี่หก เก้าสอง เก้าหก ก็อยู่แค่นี้อันนี้ตามระบบนะจะมาตามระบบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าตัวรู้ตัว ซี โอ ก็จะเอา ซี โอ ใส่เข้าไป นะ ซี โอ ใส่เข้าไปก็จัดไปตามนั้นผมก็ว่ามาตามนี้ท่านได้รับรู้กันตามนั้นแล้วก็วันนี้ ดี อาร์ ที เราหกสี่เจ็ดนะหกสี่เจ็ด ดี อาร์ ที นะ นะหกสี่เจ็ดเมื่อวานนี้เราก็เข้าไปนี่เสด็จญาติเหมือนกัน เอ อาร์ นี่ห้ามทิ้งเด็ดขาดผมบอกแล้วเมื่อคืนนี้ก็บอกเรื่องเรา เอ อาร์ ห้ามทิ้งนะแล้วก็ดาวที่มันโดดเด่นมากที่สุดคือ เอ อาร์ แล้วก็ดาวที่มันเป็น วี อาร์ ก็ชอบมาที่ลาวคือห้ากับศูนย์แล้วก็สองกับสามโอ้โหเมื่อวานนี้สุดยอดมากและส่วนท่านใดที่ถามบอกอาจารย์สิบสองเมตรวันนี้เป็นไรมาเต็มเต็มจัดเต็ม <laughs> มาเต็มเต็มตั้งแต่เช้าแล้วจัดเต็มตั้งแต่เช้าแล้วโอ้สุดยอดจริงๆนะสุดยอดจริงๆอ้าวอันนี้ก็ว่าตามนี้ เอ็น จี เอฟ หรือ เอ็น จี โฟร์ ก็แปดหกสามแล้วก็เจอดีไซเนอร์ก็คือศูนย์เจ็ดแปดสี่หนึ่งแล้วก็เจอแปดนะว่าตามหลักตัวนี้มันจะเจอแปดอยู่นะถ้าเรามองจากตรงนี้มันเจอแปดนะครับถ้าเราเอาตรงนี้มันเจอหกกับอ่าเจอหกเจอเจอแปดนะครับนะมันเจอแปดก่อนพอเจอแปดเส้นก็ไปดู D D D R T D R T มันหกสี่เจ็ดทีนี้หกสี่เจ็ดพวกนี้อาจจะเป็นแปดสี่ แปดเจ็ดหรือแปดหกนี้ก็ได้นะก็ว่าไปจัดไปตามนั้นนะก็ว่ามาตามนั้นแหละถ้าว่ามาตามนี้นะ แต่ว่าตัวหลักเราก็จัดไปตามนี้แหละก็ว่ามาตามนี้เลยนะ เอ อาร์ รอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ อันนี้คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะก็ว่าไปตามนี้ตัว เอ อาร์ เราจะได้อยู่ที่หนึ่งหกสี่จะเยอะนิดหน่อยนะหนึ่งหกสี่ท่านก็ดูที่หนึ่งหกสี่ท่านดูแล้วว่าหกกับสี่เจอกันนะที่ ดี อาร์ ที แล้วก็ สี่หนึ่ง นี้เราเจอที่ Designer เพราะนั้นเจอจริงๆก็คือสี่นะก็สี่ครับสี่มีอะไรแล้วก็สี่แปด สี่หก สี่สามก็จัดไปแค่นี้ถ้าสี่แปด สี่หก สี่สามคุณจะเน้นอะไรก็โอ้โหชัดเจนอยู่แล้วเข้ารหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดมานี่เป๊ะเวอร์เลยนะครับเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆนะแล้วก็ตัว แอล โอ ดี เรา ที เอ็น เอส เราจะได้ห้าเก้าศูนย์เนี่ยห้าเก้าศูนย์นะห้าเก้าศูนย์นี่โอ้โหมันยืดอยู่ในระบบไหนเลยนะครับมันไม่อยู่ในระบบเพื่อนเลยแต่ก็โอเคก็ยึดห้าก็ได้เอายึดห้ามาก็ได้นะยึดห้ามาสี่อะไรก็แล้วแต่ห้าสี่สอง ห้าสี่หกนี่ก็จะจัดไปตามนี้ได้นะว่ามาตามนั้นอ่าอันนี้คือในเรื่องของ รหัสอ่าเรื่องของดวงดาวนะเราก็ว่ารหัสของดวงดาวแนวโน้มก็หกสามเจ็ดตัวแนวโน้มคือหกสามเจ็ดนะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะแต่ถ้า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะอันนั้นเป็นจะเป็นกลางวันแล้วครับเป็นกลางวันแล้วอันนี้จะเป็นกลางคืนถ้าก็ต้องไปอ่านในหนังสือแล้วก็ลองทำดูกลางวันเป็นอะไรแนวโน้มอันนี้มันจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหกสามเจ็ดเนี่ยครับหกสามเจ็ดเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะเป็นกลางคืนนะกลางวันก็อีกแบบหนึ่งนะครับต้องก็ต้องไล่กลางวันเอานะกลางวันก็ต้องไล่กลางวันเอาเอาไปตามนั้นแหละเริ่มจากจุดไหนอะไรต่างๆนานาก็อยู่ในหนังสืออธิบายท่านเรียบร้อยแล้วครับเพราะกลางวันกลางคืนจะแยกกันนะตัวแนวโน้มนะครับอันนี้ก็เรียกแนวโน้มเริ่มตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปแล้วก็จะไปจบเอาหกโมงเช้านะหกสามเจ็ดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมาแหละมีแนวโน้มที่จะมามีแนวโน้มที่จะมานะหกสามเจ็ดก็อาจจะมาแต่เช้าได้นะเช้ามืดอ่ะเช้ามืดก็มีโอกาสที่จะมาได้ไง นะก็จัดไปตามนั้นอ้าวก็ดูในเรื่องของสาย ใบเขียวใบเขียวนี่ก็จัดไปตามนี้นะแต่เมื่อวานนี้ท่านก็ดูที่ผมแอบแอบไว้นะผมจะไม่บอกนะตัวผมแอบแอบไว้เมื่อวานนี้เจ็ดสามลงตามล็อกตามเป้านะวันนี้ตัวแอบเมื่อวานนี้ตัวแอบไว้นี่โอ้โหสามตัวที่ลาวเต็มเต็มเลยนะมันเป๊ะเวอร์เลยนะ เออคือตรงๆเลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องกลับไม่ต้องไหนเลยแบบจัดเต็มเลย วันนี้ก็จัดไปตามนี้นะท่านก็แคปไปไว้ดูนะครับเอาส่วนท่านใดที่อยากได้เต็มๆผมไม่บังก็ทักไลน์ไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนังสือก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถเป็นเจ้าของได้สุดยอดจริงหนังสือนี่นะก็ช่วงนี้เป็นโปรพิเศษสั่งไปเลยฮะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์แรกก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด บี เอ เอ็น เอ็ม โอ อาร์ ดี ดับเบิลยู จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ้าววันนี้ก็อ่าประมาณนี้นะวันเสาร์สบายๆไม่ต้องเคร่งเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรขอให้ทุกท่านยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ